มีบ้างก็มีบ้างงานอีเวนต์ส่วนใหญ่จะต่างจังหวัดนะครับ กรุงเทพไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะฮะก็ไม่มีเวลาด้วยทำถ่ายละครด้วยแล้วก็ อาจจะไม่มีใครจ้างด้วย <laughs> อ๋อในกรุงเทพเยอะนะครับเยอะก็คือพอละครเราไม่ค่อยมีก็อาจจะแบบมีงานในกรุงเทพน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นธรรมดาฮะก็ดีแล้วได้พักผ่อนบ้างถ่ายละครอย่างเดียวอ่ะฮะก็ยังเยอะนะฮะแต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเท่ากับ ตอนที่ละคร on ตอนสามีตีตราหรือว่าตอนคุณชายจุฑาเทพอะไรเงี้ยตอนนั้นก็แบบเป็นกระแสมากกว่าได้ยินข่าวมาว่าเป็นเบลล่าครับแต่ก็ยัง ไม่ได้คุยกับทางพี่หน่องเลยครับก็กับเบลล่าก็ดีครับกับใครก็ได้ครับอ๋อมันก็เป็นความคิดของคนที่เขาอยากให้เราคู่กับคนอีกคนนึงหรือว่าเป็นคนใหม่ๆหรือคนเก่าๆอะไรเงี้ยก็ อันนั้นก็ห้ามความคิดเขาไม่ได้ฮะแต่พอละครออกมาเขาก็ดูเขาก็ดูอยู่ดี <laughs> ก็มีก็เนี่ยครับมีบุพเพแล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ยังไม่สรุปอะครับเต็มครับปีหน้าเต็มแน่นอนครับคุยกับสาวๆก็มีบ้างก็ มันก็ต้องมีเพื่อนสาวๆคุยเพื่อนผู้ชายก็มีแหมไม่ถามเพื่อนผู้ชายเลยนะ <laughs> ผู้หญิงสาวที่คุยด้วยเหรอ มันไม่มีหรอกผมก็มีเพื่อนมีอะไรปกติแหละก็คือไม่ได้ว่า แหมจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็มีเพื่อนเหมือนเดิมผมตอบว่าเหมือนเดิมแล้วกัน
โป๊ปไม่ค่อยเปิดเรื่องความรักเลย
ผมเปิดแต่ว่าผมไม่ได้เจอใครเนี่ยครับก็ ชีวิตก็อยู่แต่กองถ่ายไม่ได้เที่ยวไม่ได้ อะไรสังคมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้จะเจอใครครับมันก็ไม่เชิงคุยกันหลายคนเป็นเพื่อนมากกว่าผมก็คิดว่าเป็นเพื่อนมากกว่าไม่ได้มีแฟนหลายคนอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็คุยกันเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันใช่ใช่โสดพักใหญ่แล้วครับ
ก็ยังโสดต่อไป
ครับผม เดี๋ยวมีเดี๋ยวจะบอกครับ